สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแป๋วมาถ่ายความวุ่นวายกลางเมืองโตเกียวให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ กลางเมืองโตเกียว ถนนกลางเมืองโตเกียวค่ะ
まもなく左方向、三郷方面です。
ไหมคะวุ่นวาย วุ่นวายพอๆกับเมืองไทยค่ะ ที่เห็นแหลมๆเลยนะคะสกายทีนะคะสกายทีค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสกายที เนี่ยค่ะ ความวุ่นวายกลางเมือง เนี่ยค่ะ กลางเมืองโตเกียว
スカートなんちって。
สกายทีโมซิงิตเตอ
あ、そうか。過ぎてないよね。そう見える。
ขับรถให้ โอจัง
สวัสดีครับ
ขับรถเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งอาซากุสะ ฝั่งอาซากุสะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือความวุ่นวาย กลางเมืองโตเกียวนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์พวก ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตึกสังเกตเห็นไหมคะ ตึกเขามีมีความสามารถทำตึกให้ชิดกัน ชิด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 กันเลย นี่แหละคือความสามารถของญี่ปุ่นเห็นไหมคะ ตึกเขาอ่ะเขาจะไม่มีช่องว่าง เขาจะไม่มีช่องว่างแบบห่างกัน เนี่ยค่ะ จะไม่มีช่องว่างห่างกันใช่ไหมคะตึกเขาจะชิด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 กันหมดเลย
およそいちキロ先、左方向、
นี่แหละคือความสามารถของเขา
駒形出口です。
เนี่ยเห็นไหมคะ ตึกเขาจะชิดชิดกันเลย
使って使って。
เนี่ยสกายทีเห็นไหมคะสกายทีตรงเนี้ยสกายที วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน ป้าแป๋วมาธุระค่ะ มาธุระกับโอ๊ตจัง มาธุระกัน วันนี้ค่อนข้างรถจะติด มันก็มืดพอๆกันกับกลางเมืองที่ไหนก็พอๆกันค่ะรถติด แต่ว่าในญี่ปุ่นเขาก็ติดก็ติดไม่เยอะเหมือนบ้านเรา
およそごひゃくメートル先、左方向、駒形出口です。その先、斜め左です。
ข้างล่างมองเห็นสะพานไหมคะเนี่ย สะพานสวย ฝั่งตรงโน้นทางโน้นก็จะเป็นพวกโรงแรมพวกอะไรนะคะถ้าใครมาเที่ยวอาซากุสะ เที่ยววัดเอ่อเซนโชยิ นะคะก็จะมีที่พักที่พักเป็นโรงแรมต่างๆตรงโน้นป้าแป๋วญาติป้าแป๋วมาเที่ยวป้าแป๋วก็พามาพักโรงแรมแถวนี้แหละค่ะแถวเนี้ย เนี่ยค่ะแถวเนี้ยโรงแรมแถวนี้โรงแรมทั้งนั้นเลย โรงแรมแถวอาซากุสะ นี่ค่ะ ตึกเขาอาจจะชิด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 กันเลยเห็นไหมคะไม่มีช่องว่างเลยนี่แหละคือความสามารถของญี่ปุ่นเขาตึกจะชิดชิดกันเลย
これ、これ、隅田川、隅田川。
ข้างข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำ โอ้ยวันนี้รถติดอะไรเนี่ย
まもなく左方向、駒形出口です。その先、斜め左です。
นะคะตึกเขาจะชิดชิดชิดกันหมดเลยเห็นไหมคะ ฝั่งทางโน้นก็โรงแรมทั้งนั้น อาซากุสะวัดอ่าเซน เซนโซยิเนาะ
浅草寺。
เป็นวัดที่ขึ้นชื่อขึ้นชื่อ เดี๋ยวป้าแป๋วจะไปผ่านไปอยู่เดี๋ยวป้าแป๋วถ่ายให้ดูนะ
ああ。
เดี๋ยวป้าแป๋วจะไปอยู่ไปจะไปกินของอร่อยอร่อยที่นั่น จะไปกินราเมงอร่อยอร่อยที่นั่นโอ้จังเขาชอบกินเห็นไหมคะมีเรือจอดอยู่ตรงท่าเห็นไหมคะ นี่ อันนี้เขาล่องเรือด้วยนะคะตอนกลางคืนล่องเรือด้วย เนี่ยเรือพวกนี้ค่ะ เนี่ย ป้าขับในรถเวียนหัวโอ้ยป้าถ่ายในรถเวียนหัวหน่อยนะคะ ถ่ายในรถ เนี่ยค่ะ ความแออัด ในเมืองกลางเมืองโตเกียวนะคะอุ้ยสะพานสวยอะ่ะ
誰もいんじゃん。俺だけじゃ。
まもなく斜め左です。その先、大きく左。利用料金は
นี่ ที่ดังติ๊งต่องนี่ก็คือเราจ่ายค่าทางด่วนนะคะ
ろっぴゃくにじゅうえんです。
เราผ่านไปมันจะจ่ายขึ้นมาเองนี่สกายที นี่สกายที กลางคืนสวยมาก
私も
ความวุ่นวาย ความวุ่นวายของเมืองหลวง โอ้ย แบตจะหมดไทยโน่นไทยนี่เยอะไป ที่ไหนคนก็เยอะเยอะในโตเกียว เหมือนฝนจะตกเลย
ここは何すか、ほら。万世橋。
นันเซบาชิ
万世橋。
อืม ตึกเนี่ย ทำสวยดี ที่ไหนก็วุ่นวายเมืองหลวง
もうあとにひゃくまでそうだな。
คนเยอะเยอะ เออรถไฟ นี่รถไฟในโตเกียว <laughs> รถไฟเขาอยู่ข้างล่างข้างหัว ข้างล่างที่เดินอยู่เนี่ยคนอยู่ตรงกลางข้างบนนี่ก็ ไอ ทางรถไฟข้างล่างที่เรายืนอยู่นี่ก็เป็นทางรถไฟ ข้ามไปข้ามมา
暑いね。
นี่
なんだ。
ขบวนยาวนะคะเนี่ย รถไฟในโตเกียวขบวนยาวนะยาวมากเลย
あとひゃくよんじゅうメートル。
รอไฟแดงรถไฟมาพอดีเลย เลยได้ถ่ายรถไฟให้ดู <laughs> เพราะแป๋วนี่ก็อุ้ยเนาะ นี่เห็นไหมคะ
あ、これこれこれ。
อะต๊อก
うん。駐車場、駐車場。
หาที่จอดรถก่อน ที่จอดรถในโตเกียวนี่แพงๆนะคะ
てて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 。てててて、なんだ、スタジオ。
およそさんびゃくメートル先、寿よん丁目を。
วัด เห็นไหมคะ นี่นะคะถ้าใครมาญี่ปุ่นใช่ไหมคะทุกคนจะต้องรู้ที่นี่ใช่ไหมอาซากุสะวัด เซนโซจินะคะ เนี่ยค่ะ พอดีป้าแป๋วมาธุระแถวนี้ นักท่องเที่ยวเยอะเห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวเพียบเลย วันนี้ลมแรง วัดก็เราก็เดินเข้าไปข้างในค่ะวัดไปไหว้พระก็เดินเข้าไปข้างใน เดินเข้าไปข้างในโอ้ยลมแรงวันนี้เห็นไหมมีรถลากด้วยเห็นไหมคะ มีรถลากด้วย ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยลมแรงมาก เนี่ยค่ะ ใครมาโตเกียวนะคะ ทุกคนก็รู้จะรู้จัก ถนนสายไปทางนี้ก็จะเป็นสกายทีเห็นไหมคะสกายที นักท่องเที่ยวเยอะแถวนี้ฝรั่ง ไอโอจังสวัสดีครับ
สวัสดีครับこんにちは。
ลมแรง
こんにちは。浅草。
อาซากุสะ คน เห็นไหมคะ
あ、関係ねえの。
คนเยอะ
関係ねえの。
こっちはいいでしょ、行かなくて。
อืมไม่ดาเกะ คนเยอะนักเที่ยวเยอะเห็นไหมคะวัดวัด ว่าจังโอทิรานาไหมอยู่เตะ
浅草寺。
เซนโซจิ
浅草寺。
เซนโซจิเห็นไหม <laughs> วัดชื่อค่ะเข้าไป search ดูนะคะ ลูกๆกับหลานทุกคนรู้จักค่ะวัดดัง เฮ้ยร้อนแหล่งอเนลโลนะคะอเนลโลทั้งนั้นเลยค่ะ ใบเล็กใบน้อย ใบเล็กใบน้อย เยอะ สีนี้วัยรุ่นดีวัยรุ่นจ้าบดี นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยอเนลโลนะคะ นะคะ ห้างนี้ค่ะล็อกล็อก สามจี นะคะมาดูกระเป๋าอเนลโลเมื่อกี้เนี่ยนะคะถ้าใครจะมานะคะมาได้ในห้างตรงนี้ที่อาซักุสะนะคะ เนี่ยล็อก สามจี ดูกระเป๋าอเนลโลเนี่ยค่ะ เนี่ยล็อก สามจี มารอเอารถนะคะ เรามาจอดก็จะเป็นชั้นข้างบนไปอย่างเงี้ย ชั้นข้างบนอย่างเงี้ยแพงนะคะที่จอด
これカード使えない。はい、カード。
เก่งกินกะเตะ
現金なの。
คาดโดดาเมะ
カードじゃある。
ก็มารอเอารถ มาทำธุระที่สถานทูตค่ะป้าแป๋วมาทำธุระที่สถานทูต ก็เราก็ไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะแล้วก็รอรับรถ ที่จอดรถ
領収書、領収書いりますか？あ、いります。はい。これでいい。これごひゃくえん。
これいちじかんいくら？おちゃん。
え？
ただいま領収票を発行します。
いちじかんいくら？
いちじかんいくらかな、わかんない。
またお越しください。
わからない、いちじかんいくら。
駐車券をお
はい。
ほら。
แล้วก็จ่ายตังค์แล้วเลขบัญชีโอ้ยเลขไอ้นี่รถเรามันก็จะขึ้นไป ข้างบนนะคะเราก็จะรอรับเอาตรงนี้
いちじかんせんえん。
อ๋อชั่วโมงละพันเยนนะคะ ชั่วโมงละสามร้อยกว่าบาท บ้านเราถ้าเรทตอนนี้นะคะ สามร้อยกว่าบาทชั่วโมงหนึ่งแพงค่ะที่จอดรถในโตเกียว มาแล้วค่ะรถ รถลงมาแล้ว
まっすぐ、まっすぐで。まっすまっすぐでいいですよ。これ、オーケー です。ミラーを出してください。
อ่ามาแล้ว